โอ้ โอ้โห โอ้เก่งนะ โอ้โห โอ้ โอ้โหจับเลยนะ โอ้ โอ้ โอ้ใจกล้ามากเลยครับผมนี่เออ อ่าโอ้ย โอ้ผู้หญิงนี่ใจกล้าเลยครับผมผู้ชายไม่มีใครกล้าจับเลยครับ โอ้ ตอนนี้จับใส่กระสอบเลยครับผมรอกู้ภัยเอาไปครับผม โอ้ผู้หญิงคือใจกล้ากว่าผู้ชายเลยกว่ากันกว่ากัน จับใส่กระสอบเลยครับ นะครับเนี่ย ตัวตัวใหญ่มากครับผม โอ้โอ้ โอ้ใส่กระสอบรอกู้ภัยเอาไปปล่อยธรรมชาติครับผม อืม เอ๊ะ เอใส่กระสอบแล้ว ครับเรียบร้อยครับผมผู้หญิงใจกล้ามากเลยครับเนี่ย รอกู้ภัยไปปล่อยที่ป่าเลยครับผม